อ่า พอพูดถึงคำว่าโปรเจกต์จบนี่ หน้ากระดาษขาวๆมันลอยมาเลยใช่ไหมครับ ความรู้สึกแบบโอ้โห หนักอึ้ง จะเริ่มยังไงดีเนี่ย ผมเข้าใจเลยนะ คือมันดูน่ากลัวจริงๆ ไม่รู้จะไปทางไหนก่อน แต่ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนความว่างเปล่านั้นแหละ ให้กลายเป็นเหมือนแผนที่เดินทางที่ชัดเจนแบบสุดๆ ไปเลย ไปทีละสเต็ปกัน พร้อมแล้วก็มาลุยกันเลยดีกว่าครับ ใช่เลยครับ คำถามนี้เลย ต้องทำโปรเจกต์จบ แต่จะเริ่มยังไงดี นี่คือจุดสตาร์ทของแทบทุกคนเลยนะเอาจริง แต่จะบอกว่ามันไม่ใช่คำถามที่น่ากลัวเลยนะครับ จริง ๆ แล้วมันเป็นสัญญาณที่ดีด้วยซ้ำว่าเราอะพร้อมจะสร้างอะไรใหม่ ๆ แล้วล่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบของคำถามนี้ด้วยกันเลย เปลี่ยนความกังวลให้กลายเป็น action plan ที่แบบ เออทำตามได้จริง ก่อนจะลงมือทำอะไรเนี่ย สิ่งแรกสุดเลยคือต้องรู้ว่าจะไปไหนใช่ไหมครับ ใช่เลย เราต้องมีจุดหมายปลายทางที่ดีก่อน การเลือกหัวข้อโปรเจกต์เนี่ย มันก็เหมือนกับการตั้งค่า จี พี เอส เป๊ะๆเลยครับ คือถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะ แล้วก็รู้ว่าทางไหนถูก ที่เหลือมันก็แค่ขับตามเส้นทางไปเรื่อยๆ เท่านั้นเอง งั้นมาดูกันดีกว่าว่า จี พี เอส ชั้นดีของเราเนี่ย ควรจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง นี่เลยครับ สี่ ด่านสำคัญที่ทุกไอเดียต้องผ่านให้ได้ ข้อแรกเลยนะ ต้องทำได้จริง คืออย่าฝันใหญ่ไปซะจนแบบทำไม่เสร็จ อันนี้สำคัญมาก สอง. ต้องมีความใหม่ ไม่ใช่ไปลอกของเดิมมาเป๊ะๆนะครับ แต่เป็นการต่อยอดหรือหาแง่มุมใหม่ๆ ที่ยังไม่มีใครทำ สาม. คือ เป้าหมายต้องชัดเจน ต้องตอบให้ได้ว่าจะแก้ปัญหาให้ใครด้วยวิธีอะไร และสุดท้ายเลยคือ ต้องเชื่อมโยงกับโลกความจริง ไม่ว่าจะเป็นสาขาที่เรียน หรือปัญหาจริง ๆ ในชุมชนรอบตัวเรา หลัก สี่ ข้อนี้แหละครับ มันจะทำหน้าที่เหมือนเป็นตะแกรงร่อนไอเดียชั้นดีเลย ช่วยให้เราไม่ต้องไปเสียเวลากับหัวข้อที่มันอ่าไม่ work
โอเค พอเรามีหลักการตั้ง จี พี เอส ที่ดีแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ได้เวลาออกเดินทางกันจริงๆสักที นี่คือแผนที่ สิบ สถานีที่จะพาเราไปตั้งแต่จุดที่ยังแบบไม่มีอะไรในหัวเลยนะ ไปจนถึงจุดที่เรามีร่างบทที่หนึ่งที่มันแข็งแรงพอ พอที่จะเดินไปคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาได้อย่างมั่นใจเลยล่ะครับ ห้า สถานีแรกเนี่ยมันคือเฟสของการสำรวจครับ เริ่มจากอะไรรู้ไหม เรื่องเบสิกสุดๆ เลย คือไปอ่านข้อกำหนดของภาควิชาก่อนเลย จากนั้นค่อยหันกลับมาดูทีมเรา เฮ้ย เราเก่งอะไรกันนะ ชอบอะไรกัน แล้วสเต็ปต่อไปสำคัญมาก คือลุกออกจากโต๊ะครับ ไปคุยกับคนจริง ๆ เพื่อหาปัญหาที่มีคนเจ็บปวดกับมันอยู่จริง ๆ พอได้ปัญหามาปุ๊บ ก็มาระดมสมองหาทางแก้กัน และจุดที่พีคมากๆเลยนะ คือสถานีที่ ห้า คือการไปส่องงานของคนอื่น เพื่อหาช่องว่างครับ หาพื้นที่ที่แบบ เฮ้ย ยังไม่มีใครเคยทำมาก่อนเลยนี่นา ซึ่งตรงนี้แหละครับ คือที่แจ้งเกิดของโปรเจกต์เราเลย และนี่ครับ คือตัวอย่างผลลัพธ์จากสถานีที่ ห้า เมื่อกี้ บอกเลยว่ามันทรงพลังมากนะ การทำตารางง่ายๆ แค่เนี้ย มันเหมือนเราได้เปิดแผนที่ขุมทรัพย์เลยอะครับ มันทำให้เราเห็นแบบชัดๆ เลยนะว่าโปรเจกต์อื่นๆ เขาทำอะไรกันไปแล้ว แล้วตรงไหนล่ะ คือพื้นที่ว่างที่เป็นโอกาสทองของเรา อย่างในตัวอย่างนี้เห็นไหมครับ ช่องว่างที่เจอคืออ๋อยังไม่มีใครทำระบบแนะนำที่มันวิเคราะห์พฤติกรรมผู้ใช้แบบเรียลไทม์สำหรับนักศึกษาเลยนี่นา เห็นไหมครับ นี่แหละหัวข้อโปรเจกต์ชั้นดีที่รอเราอยู่ตรงหน้าเลย เอาล่ะ มาถึง ห้า สถานีสุดท้ายกันแล้ว เฟสนี้คือการปั้นครับ ปั้นไอเดียของเราให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา เริ่มจากตั้งชื่อโปรเจกต์ให้มันคมคมๆสื่อความหมายชัดๆ จากนั้นลงมือเขียนร่างแรกของบทที่ หนึ่ง ไปเลย ไม่ต้องรอให้มันสมบูรณ์แบบนะครับ เขียนไปก่อน แล้วก็อย่าลืมมองหาความเสี่ยงด้วย ว่าเอ๊ะมันมีอะไรจะพลาดได้บ้าง แล้วก็เตรียมแผน สอง เอาไว้ และที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ คือ เอาทั้งหมดที่เราทำเนี่ย ไปให้อาจารย์ที่ปรึกษาช่วยดูครับ เพื่อรับ feedback ดีๆ มาปรับปรุง ก่อนจะขัดเกลาทุกอย่างให้เป๊ะ แล้วก็พร้อมส่งในขั้นตอนสุดท้าย อันนี้เป็นเหมือนสูตรสำเร็จในการตั้งชื่อเลยนะ ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยครับ การพัฒนา ระบบอะไร เพื่อแก้ ปัญหาอะไรสำหรับใคร แค่นี้เลย ใครได้อ่านชื่อโปรเจกต์ปุ๊บนะ จะเข้าใจภาพรวมทั้งหมดได้ใน สาม วินาทีจริง ๆ อย่างเช่น การพัฒนาระบบจัดการเวลาเรียน เพื่อลดปัญหาการลงทะเบียนซ้ำซ้อนสำหรับนักศึกษาคณะวิศวะ เป็นไงครับ โคตรชัดเลยใช่ไหมล่ะ และนี่ครับ คือภาพของจุดหมายปลายทางของเรา หลังจากที่เราเดินทางผ่านทั้ง สิบ สถานีมาแล้ว นี่คือพิมพ์เขียวของบทที่ หนึ่ง ฉบับสมบูรณ์ ที่เราจะเอาทุกอย่างที่เราคิด เราทำมาทั้งหมด มาจัดเรียงให้มันเป็นระบบระเบียบในนี้นี่เอง ถ้าเราลองสังเกตดูดีๆนะครับ จะเห็นเลยว่าทุกหัวข้อในนี้ มันคือผลลัพธ์จาก สิบ ขั้นตอนที่เราเพิ่งทำกันมาทั้งนั้นเลย อย่างความเป็นมาของปัญหาเนี่ย ก็มาจากตอนที่เราไปสัมภาษณ์ผู้ใช้งานไงครับ วัตถุประสงค์ก็คือสิ่งที่เราตั้งใจจะแก้ให้ได้ ขอบเขต ก็คือการที่เรากำหนดไว้แล้วว่าจะทำแค่ไหน เห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันร้อยเรียงเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลย มันทำให้การเขียนบทที่หนึ่งเนี่ยไม่ใช่การเริ่มจากศูนย์อีกต่อไปแล้ว เอาละครับ มาถึงด่านสุดท้ายจริง ๆ แล้วก่อนจะกดปุ่มส่งงานให้อาจารย์เนี่ย เรามาทำ Final Check กันก่อนดีกว่า มันก็เหมือนกับนักบินที่ต้องตรวจเช็คเครื่องบินก่อนจะ Take off นั่นแหละครับ นี่คือ checklist ที่จะทำให้เราส่งงานได้อย่างมั่นใจแบบเต็มร้อยไปเลย ลองมาเช็คไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ข้อแรก ชื่อเรื่องของเราเนี่ย คนอ่านปุ๊บ เข้าใจทันทีเลยไหม สอง. ปัญหาที่เรายกมา มีหลักฐานหรือข้อมูลอ้างอิงหรือเปล่า ไม่ได้คิดขึ้นมาเองลอยๆ ใช่ไหม สาม. วัตถุประสงค์ที่เราเขียนเนี่ย มันตรงกับปัญหาที่เราจะแก้จริง ๆ หรือเปล่า การที่เราตอบคำถามพวกนี้ได้ครบทุกข้อนะ มันก็เหมือนกับการติดกระดุมเม็ดแรกได้ถูกต้องเป๊ะๆเลยครับ แล้วที่เหลือมันก็จะง่ายขึ้นเยอะเลย เป็นไงบ้างครับ เห็นไหมว่าจากจุดเริ่มต้นที่มันดูแบบมืดแปดด้านไปหมดเลยเนี่ย ตอนนี้ในมือของเรามีทั้งเข็มทิศในการเลือกหัวข้อ และก็มีแผนที่ สิบ ขั้นตอนในการเดินทางแล้ว เราได้เปลี่ยนความรู้สึกที่มันเคว้งคว้าง ให้กลายเป็นความมั่นใจ ซึ่งนี่แหละครับ คือหัวใจของการเริ่มต้นโปรเจกต์ที่ดีที่สุดเลย สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามที่อาจจะสำคัญที่สุดไว้ให้กลับไปคิดต่อนะครับ คือโปรเจกต์จบเนี่ย มันไม่ใช่แค่งานที่เราต้องทำให้ผ่านๆไปนะ แต่มันคือโอกาสที่เราจะได้ทิ้งลายเซ็นของตัวเองเอาไว้ ในสาขาวิชาที่เราเรียนมา มันคือโอกาสที่จะได้สร้างการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ขึ้นมาจริง ๆ คำถามก็คือ แล้วลายเซ็นของแต่ละคนจะบอกเล่าเรื่องราวอะไรครับ ขอให้สนุกกับการสร้างผลงานชิ้นสำคัญชิ้นนี้นะครับ